ยังคงเป็นครีมทาฝ้าที่ครองใจผู้บริโภคมาอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับครีมทาฝ้าแบรนด์ดังเจ้าเดียวในประเทศไทย ที่นอกจากจะช่วยแก้ปัญหาผิวหน้าจากฝ้าได้อย่างตรงจุด แต่ยังสามารถช่วยทำให้ผิวหน้านะคะตึงกระชับแล้วก็อิ่มฟู จนคุณสัมผัสได้เพียงชั่วข้ามคืน และกลายเป็นกระแสปากต่อปากบนโลกออนไลน์นะคะถึงผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์ที่สามารถพิสูจน์ได้จริงสำหรับครีมทาฝ้าแบรนด์ Fyodora นะคะของ CEO สาวสวยมากความสามารถนะคะคุณอัคการที่ล่าสุดขอการันตีด้วยรางวัล Beauty Product Award 2022 นะคะในสาขารางวัลผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและความงามดีเด่น จากสภาเครือข่ายสถาบันส่งเสริมพัฒนาธุรกิจและเศรษฐกิจแห่งประเทศไทย ไปเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ
สวัสดีค่ะ ยูมินนะคะอัคการธนันสุทธิสกุลค่ะ CEO Fyodora ค่ะ Beauty Product Award ค่ะ รู้สึกดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจมาก ๆ เลยล่ะค่ะ เพราะว่าตลอดระยะเวลาพัฒนาสูตร Fyodora มา 2 ปีนะคะ ยูมินตั้งใจมาก ๆ ที่จะให้ Fyodora ตอบโจทย์ปัญหาคนอายุ 30 40 50 นะคะ เพื่อให้ทุกคนมีผิวหน้าที่ดีนะคะ วันนี้ Fyodora ได้รับรางวัล Beauty Product Award ยูมินภูมิใจมาก ๆ เลยล่ะค่ะค่ะสำหรับยูมินนะคะต้องขอเรียนแจ้งก่อนว่ายูมินดูแลบริหารคลินิกมามากกว่า 12 ปีนะคะ ทั้งคลินิก skin แล้วก็ศัลยกรรม ยูมินใช้ประสบการณ์แล้วก็ความรู้ทั้งหมดของยูมินเนี่ยทุ่มเทเพื่อพัฒนา Fyodora นะคะ ตอบโจทย์ปัญหาผิวหน้าสำหรับคนที่เป็นฝ้ากระริ้วรอย แต่ว่า Fyodora ไม่ใช่มีดีแค่ฝ้ากระริ้วรอยนะคะ ยูมินกล้าพูดตรงนี้เลยค่ะว่า Fyodora เป็นแบรนด์เดียวในประเทศไทยนะคะ ที่ทาแล้วหน้าตึงอิ่มฟูขึ้นมาทันทีเพียงข้ามคืนนะคะ ตื่นขึ้นมาทุกคนจะรู้สึกเลยว่าผิว glow ใสขึ้น ซึ่งตัวนี้นะคะ 99% ค่ะ คุณลูกค้าพูดเป็นเสียงเดียวกัน และตอนนี้นะคะ คุณลูกค้า 99% ก็เรียกว่าเป็นลูกค้าประจำของยูมินเลยล่ะค่ะ ก็ต้องบอกว่ายูมินเล่นใหญ่ใส่เต็มจัดหนักมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าด้วยประสบการณ์ของยูมินนะคะ ยูมินรู้หมดอะไรดีอะไรเลิศแพงเท่าไหร่ไม่ว่าค่ะ หน้าต้องเลิศยูมินขนทัพสารสกัดจากทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะ และที่สำคัญเลย Multi-tension Technology ซึ่งตัวนี้เป็นเทคโนโลยียกกระชับปรับโครงสร้างผิวค่ะ ตัวนี้ทำให้หน้ากระชับขึ้นเลยเพียงข้ามคืน มีที่ Fyodora เท่านั้นนะคะ ก 99% ค่ะ กลับมาซื้อซ้ำเพราะว่าทาแล้วหน้าตึงอิ่มฟูขึ้นทันทีเหมือนที่ยูมินแจ้งนะคะ แล้วก็บอกต่อด้วยค่ะยูมินดีใจมากๆเลยวันนี้คือเรียกว่าทุกคนบอกต่อไม่ได้จ้างพรีเซนเตอร์เลยยูมินให้ผลิตภัณฑ์ของยูมินพูดแทนทุกสิ่งทุกอย่างที่ยูมินตั้งใจทำออกมาค่ะ เรื่องราคายูมินตั้งใจคือ Fyodora ในอุดมคติของยูมินนะคะ ต้องอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอกับปัญหาค่ะ ต้องพรีเมียมแต่ไม่ราคาแพง และที่สำคัญ Fyodora ใช้ในคลินิกค่ะ ต้องปลอดภัยแต่ว่าไร้สารตกค้างค่ะ น่าจะมีค่ะยูมินจะมี plan ออกในตัวมาร์กหน้านะคะ ซึ่งตัวนี้จะพัฒนาจาก Fyodora ของยูมินเลย ก็คือแบบว่ามาร์กปุ๊บเนี่ยรู้สึกเหมือนทา Fyodora ประมาณ 10 คืนประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็มีคุณลูกค้าหลาย ๆ ท่านสอบถามมาในเรื่องของกันแดด เพราะว่าก่อนหน้านี้คือยูมินมีแบบว่าแถมเป็นโปรโมชั่นให้คุณลูกค้า แล้วก็ทุกคนคือติดใจมาก <laughs> ของยูมินมีทั้งออนไลน์ออฟไลน์ แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายเลยค่ะ โดยเพจหลักของยูมินคือ Fyodora Thailand IG Fyodora Thailand แล้วก็ตัวแทนตอนนี้มีเยอะมาก ๆ เลยค่ะ และ Fyodora กำลังจะวางขายใน Lab Society นะคะ ซึ่งมีอยู่ 5 สาขาทั่วกรุงเทพค่ะ ตอนนี้นะคะ ถ้าซื้อ Fyodora 5 กระปุกยูมินแถมฟรีค่ะ ก็ตัว Rose Hip Oil ซึ่งตัวนี้นำเข้าจากชิลีเลยค่ะ ก็สำหรับ Fyodora นะคะยูมินไม่มีอะไรจะพูดมากนอกจากว่า หน้าตึงอิ่มฟูขึ้นทันที มีที่นี่ที่เดียวค่ะในเมืองไทย
และสำหรับผู้ที่สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ของแบรนด์ Fyodora ได้เลยนะคะ